อันนี้คือแกงส้มนะคะ
แกงส้มเนี่ย
อ่า
พริกขี้หนูสดแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขมิ้นขมิ้นเยอะหน่อย
วัส
แม่ไม่มีเวลาตำนะ
แม่ปั่นเอา
ปั่นเอา น้ำที่ใช้แม่ก็ คือแม่ต้องกะน้ำแกงเอาไว้ให้พอประมาณแล้ว แล้วก็
อืม
น้ำที่จะใช้ปั่นเครื่องแกงก็ต้องเอาน้ำ น้ำจากในหม้อแกงนี่แหละ
เดี๋ยวผิดสูตร
อ่า
เดี๋ยวน้ำเยอะไป
ใช่ใช่ใช่ ปั่นเอานะจ๊ะ แกงมันจะสีสวยเพราะว่าเราใส่ขมิ้นเยอะด้วยแล้วก็ได้ได้สมุนไพรเป็นประโยชน์ต่อร่างกายต่อกระเพาะลำไส้
อืม
รสชาติแกงส้มใต้เนี่ยมันต้องต้องถึงขมิ้น ขมิ้นกระเทียมนี่สำคัญ อ่าได้แล้ว
อืม
ใส่หม้อเลย อ่า อ่า แล้วก็ใส่ มะขามเปียกไปก้อนหนึ่ง ใส่ทั้งก้อนเลยนะไม่ไม่ต้องขยำไม่ต้องอะไรมันแล้วก็เปิดไฟเลย
อืม ค่ะ
ใส่แล้วก็ใส่กะปิ กะปิลูกเอม
อืมกะปิชะเอม
ให้มา อร่อยมาก นี่ลงไปครึ่งกับกระปุกแล้วนะ
<laughs>
ใช่
แม่ชะเอมทำเองค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเหรอคะ
ได้ได้ประมาณนี้ พอแกงเราหม้อใหญ่นะ
อ่า
หม้อใหญ่ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ พอประมาณ ต้ม ให้กะปิมันละลาย อันนี้ปลากระพง ที่จะแกง
ค่ะ แกงส้มปลากะพงกับ
ปลากระพงกับสับปะรด
สับปะรดโอ้
เดี๋ยวพอมะขามเปียก ละลายน้ำเดือดสักพักมะขามเปียกละลาย ออกมาแม่ก็จะช้อนเม็ดมันทิ้งเลย
อืม
เอาแต่น้ำเอาแต่รสชาติของมันแต่น้ำแกงยังใสอยู่
อืม
เพราะถ้าเราเอามาขยำขยำแล้วคั้นเอาน้ำมาแบบนั้นน้ำแกงจะข้นไม่ไม่ไม่น่ากิน ยังเป็นก้อนอยู่ ปล่อยให้เขาเป็นก้อนอยู่
อืม
เขาละลายออกมาแต่ รสชาติอันนี้ ตอนนี้ให้กะปิ กับน้ำตาลปี๊บ ละลายตัวให้เดือด ให้เดือดได้พอน้ำมะขามเปียกออกมา
อืม
ที่แม่ ให้กะปิกับ น้ำตาลปี๊บมันละลายแม่ไม่ไปกระทบไอ้มะขามเปียกเลยนะ ปล่อยให้มันเดือดของมันเอง
อืม
ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้คือเอามา
เอ่อน้ำแกงเดือดสักพักเราก็เอามะขามเปียกเนี่ยออกทิ้ง ช้อนมะขามเปียกออกทิ้งเลยไอ้รสชาติความเปรี้ยวความหอมของมะขามเปียกมันออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ <coughs> สับปะรดเลย สับปะรดนี่แม่จะใส่ก่อนปลา เพราะว่ามันจะทำให้รสชาติน้ำแกงมันอร่อย
อืมค่ะ
เนี่ยมันกลมกล่อมใส่สับปะรดไปก่อนเลย
เดี๋ยวต้องรอสักพักไหมคะ
เราสักพักให้มันเดือด พอใส่สับปะรด จนน้ำแกงเดือดแล้วแม่ก็จะใส่ส้ม นี่น้ำมะนาวคั้นเอาไว้
อ๋อ
ตาม
เราเราไม่ใส่ส้มก่อนหน้านี้เพราะอะไรคะแม่
เพราะเพราะ เราจะให้ใส่ส้มแล้วแป๊บเดียวเราก็ใส่เนื้อปลาไง
อ๋อ
แล้วก็
ถ้าถ้าใส่ส้มก่อนมันจะ
มันอาจจะ ไม่รู้แหละแม่ใส่อย่างเงี้ย
อ่าสูตรสูตรแม่โอเคโอเคสูตรแม่
<laughs> สูตรแม่ อ่า แล้วก็จะให้น้ำแกงหวานอร่อย เราแกงเราแกงปลากระพงก็จริงแต่เราใส่กุ้งด้วย
อ่า
จะหวานน้ำแกงจะหวานมาก ใส่ส้มแล้วเราก็ใส่ปลาได้
โอเค หม้อใหญ่เลยนะคะ
หม้อใหญ่หม้อใหญ่มาก หม้อเล็กไม่พอหรอกบ้านเราเราทำหม้อใหญ่ทุกอย่าง หม้อใหญ่กระทะใหญ่เนี่ย
<laughs>
เขี่ยนิดนิดได้นะปลาเนี่ยเราอย่าไปกวนน้ำแกง
อ๋อเดี๋ยวมันจะคาวใช่ไหมคะ
อ่าใช่เนี่ย พอใส่ปลาเสร็จใส่กุ้งเสร็จใส่ปลาเสร็จ ก็ปล่อยให้เดือดชิมรส ก็เป็นอันใช้ได้เสร็จ
เครื่องปรุงเราปรุงอะไรมั่งคะแม่
เครื่องปรุง
หลังจากนี้
ก็มันกะปิมันมีอยู่แล้วไงน้ำตาลปี๊บมันก็มีอยู่แล้ว
อ่ามันก็จะเค็ม
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ เอ่อความเค็มความหวานไม่พอความเปรี้ยวไม่พอก็เติมไปตามเรื่องเติมแต่แต่ว่าเติมเค็มนี่เราไม่เติมกะปิแล้วนะเพราะมันจะทำให้คาวเพราะกะปิเราเราเติมไปต้มต้มเดือดทีแรก
อ่า
แม่ก็อาจจะเติมน้ำตาลทรายอีกนิดนึงเพื่อหวานความแหลมของความหวานอีกนิดนึงแล้วก็
อ่า
เกลือชมพูอีกนิดนึง
อ่า
หรือถ้าไม่ถึงเปรี้ยวก็เติมมะนาวอีกนิดก็เสร็จ
เราเราไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหมแม่แกงส้ม
น้ำปลาก็ได้
น้ำปลาก็ได้
น้ำปลาก็ได้น้ำปลาก็ได้แต่แม่มีเกลือชมพูอยากให้มีแร่ธาตุจากเกลือชมพูไง
อ่า โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแกงส้มปลากะพงกับสับปะรดค่ะ
อ่าจ้าจ้าเรียบร้อย